พยากรณ์ฝนล่วงหน้าวันที่ 16 กรกฎาคมไปจนถึง 24 กรกฎาคม 65 ขอบคุณข้อมูลจาก ECMWF นะคะ เป็นแบบจำลองของทางฝากฝั่งยุโรปเนาะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากทุกท่านกดติดตามให้ด้วย ท่านที่กดแล้วขอให้รวยขอให้รวยไปรับชมรับฟังกันเลย 16 กรกฎาคม 65 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมจะมีกำลังค่อนข้างแรง ประกอบกับร่องมรสุมเริ่มสวิงกลับเคลื่อนขึ้นไปพาดผ่านบริเวณภาคเหนือของประเทศไทย ภาคอีสานตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณด้านตะวันออกของชายฝั่งประเทศเวียดนาม ลักษณะเช่นนี้จะส่งผลให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางพื้นที่บางแห่ง เดี๋ยวกี้เช็คเรดาร์ประกอบให้อีกทีนะคะ เน้นในส่วนของภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ โดยเฉพาะด้านรับลมมรสุมค่ะ เน้นจังหวัดพังงา ระนอง กระบี่ และภูเก็ต ในช่วง 1-2 วันนี้นะ ขอให้พี่ๆน้องๆทุกท่านระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ และเพิ่มความระมัดระวังในการเดินทางสัญจรขับรถขับเรือผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นลมจะมีกำลังแรงขึ้น ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองให้ระมัดระวังเป็นพิเศษ ส่วนเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งค่ะ ในช่วงวันที่ 17-19 กรกฎาคม 65 ฝนจะลดน้อยลงจากวันนี้เนาะ เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังอ่อน ส่วนฝนจะเริ่มกลับมาเพิ่มขึ้นมากขึ้นอีกครั้งเมื่อไหร่ก็ในช่วงวันที่ 20-24 กรกฎาคม 65 ค่ะ ก็มาแจ้งให้พี่ๆน้องๆได้รับทราบฝนเพิ่มฝนลดฝนทิ้งช่วงจะได้วางแผนรับมือป้องกันเตรียมตัวต่างๆได้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวอัปเดตเรดาร์ให้ฟังอีกที ยังไงฝากกดติดตามให้ด้วยค่ะ กี้อัปเดตในส่วนของเรดาร์แล้วก็พยากรณ์อากาศให้ฟังทุกๆวันอยู่แล้ว ช่วงนี้ยุ่งมากค่ะพี่ๆน้องๆทุกท่าน พ่อสามีป่วยเป็นมะเร็งนะผ่าตัดส่วนญาติก็เพิ่งเสียไปเมื่อวานค่ะ เป็นมะเร็งเหมือนกันมะเร็งนี่น่ากลัวมากนะ ใครมีอาการอะไรให้รีบไปหาหมอไปเช็คดู อย่าปล่อยล่าช้าจนเกิดความเสียหายอันตรายต่อร่างกายได้ค่ะ ก็ฝากกันไว้สำหรับคลิปนี้กี่ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย